สวัสดีครับ ร้าน SA ลูกตอกเบอร์2ครับ วันนี้วันที่ 14 ธันวา 2564 ครับ ก็วันนี้จะมาปล่อยบล็อกราคาถุงละ 100 ครับผม ก็พอดีได้บล็อกตัวใหม่มาละกำลังเดินทางมาก็เลย จะเอาเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยจะมาแบ่งท่านที่ต้องการอยากไปตอกใช้เองครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวถุงละ 100นะฮะก็จะมี 8 หลุมครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมจะขอปล่อยในราคา 5,000 บาทครับ ก็ส่วนใครที่สนใจก็สามารถติดต่อ ID Line นี้ได้เลยนะครับ ID Line ก็จะเป็น ID AMYZII 10ครับ แต่ราคาตัวนี้เป็นป้ายตัวเก่าครับ ต้องขออภัย ก็ส่วนขนาดเข็มตอกก็จะมี 17 กับ 18 ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเข็มนำก็บล็อกใช้งานได้ปกติครับ ก็ท่านใดที่เคยใช้ถุงละ 100 ก็จะรู้กลุ่มกระสุน พอรู้กลุ่มกระสุนอยู่นะฮะ หรือไม่ก็สามารถเข้าไปดูที่ใน YouTube ที่ผมทดสอบกลุ่มกระสุนให้ดูได้ครับ ก็ขอย้ำราคาอีกครั้งนะครับ ราคาปล่อย 5,000 บาทครับบล็อกใช้ได้ปกติ เพียงแค่ผมไปสั่งบล็อกตัวใหม่มาเป็นบล็อก 20 หลุมครับ ก็เลยจะปล่อยตัวนี้ออกก็ไม่ได้ใช้ละบล็อกตัวนี้เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ครับ ก็จะแบ่งๆกันใช้ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงคุยกันหลังไมค์อีกทีได้ครับ ขอบคุณครับ